ก็ตามมากันติดๆนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปเนาะจากคลิปที่แล้วเนาะโอเวอร์ลอดมาเจส
อืม
คลิปนี้ก็ผมอวยเลย สีฟ้าเนี่ย deck เนี่ยผมอวยที่สุดเท่าที่ จะอวยได้แล้ว
ใช่เหรอ
คีออน
โอ้โห
ผมอวยไม่รู้จะอวยยังไง deck เนี้ยสุดยอด deck โนหนึ่งแห่งฟ้าผมไม่ใช่เอาไปดราม่าว่าผม ว่าคีออนโนหนึ่ง
ไม่ผมเบิกบูแล้วผมเข้าใจเขาแบบว่าฟ้ามันเบิกบูแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ก็รู้อยู่ deck ที่แล้วมันเป็น deck main ผมโอ้โหผมได้ deck ที่แท้จริงของผมกลับมาแล้ว <laughs> ก็วันนี้ก็ตามหน้าปกคลิปนะครับมาเดี๋ยวมาดูพี่เทพคีออสกันดีกว่าวันนี้
เอาคู่เลย
เอาคู่เหรอเอ้ยมันเยอะไปมันเยอะไป20หน้านะ
เออ
คู่นะ ที่ผมเริ่มก่อน
จับมือครับ
<laughs> ยัง
มีเกม2แน่นอนหรือเปล่า
อ่ะเหลือ5ใบ
โอ้ย
และแล้วความผิดพลาดก็เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ อันนี้ไม้แบตหมดกันอีกเช่นเคย หมดบ่อยแท้ ก็ครั้งนี้จะเป็นการพากย์สดครั้งแรกนะครับไม่ใช่สดสิ เป็นการพากย์ครั้งแรกของช่องเนาะก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Stand Up Vanguard ก็เป็นทางฝั่งคีออนนะครับ เริ่มก่อน เข้า turn ครับจั่วการ์ด1ใบ ทิ้งมือ1ใบแล้วก็ ride เป็นคีออสเกรด1ก็ต่อตัวคีออสเกรด1ก็ยังไม่มีเทคอะไรนะครับ ต้องรอโดนเกรด2 ride ทับก็ผ่าน turn เลย แล้วก็เข้าฝั่ง turn เอวาครับจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ทิ้ง ride เนาะ ride เป็นเอวาเกรด1แล้วก็เทคเอวาเกรด1นะครับ เมื่อ ride ทับเกรด0เนาะเมื่อเข้าสู่ช่อง van ก็ <coughs> search ออเดอร์วิจัย1ใบเพิ่มใส่มือนั่นเอง ก็ search ออเดอร์วิจัยเกรดอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้จำกัดเกรดเนาะ โอเคก็ตัดกันไป แล้วก็ที่พูดอยู่นี้ก็คือเป็นออเดอร์ราคาแพงของบล็อก05นะครับ ก็คือสีเทาของเรานั่นเอง โอเค เริ่มหลังจั่วหนึ่ง จากนั้นจะทำอะไรต่อ โอเค set order take order บอกว่าจะเซตได้ก็ต่อเมื่อ van เราเป็น glitter นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นต้องชื่อเอวาด้วยนะ แล้ว 8,000 ตีเลย เช็คไม่มี trigger เช็ค damage check เป็นเกรด2นะครับ แล้วเข้า turn จั่ว ฝั่งคีออสก็จะทิ้งเป็น อะไรดี ทิ้งเป็น ทิ้งสิ ทิ้ง ทิ้ง โอเค ทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบ แล้วก็ ride เป็นคีออสเกรด2จากนั้นเทคคีออสเกรด1นะครับ เมื่อโดนคีออสเกรด2 ride ทับ แสดงการ์ด2ใบบนสุด ของกอง ถ้าเป็น normal unit ให้นำเข้าทั้งหมด แต่ถ้าเป็น trigger unit ให้นำไปใต้กองนะครับ อันนี้ โอเค trigger 1ใบ ไปใต้กองแล้ว1โอเค มี normal 1ตัวก็เอา normal เข้า แล้วก็ ที่เหลือก็ไปใต้กองนั่นเอง อ่ะ หลังจากนั้นก็ให้ van บิดตีเลยนั่นเองนะครับ การมา 15,000 เช็คมิดนั่นเองไม่เข้าต้องเป็น over เท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าเมื่อกี้ ก็เข้า turn เอวา ทิ้งมือ1ใบก็ ride เป็นเอวาเกรด2จากนั้นเทคเอวาเกรด2เหมือนเดิม เหมือนเกรด1เลยก็เมื่อลงช่อง van นะครับ ก็ search เอาออเดอร์วิจัย1ใบเพิ่มใส่มือนั่นเองก็ไม่จำกัดเกรดเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะพากไวกว่า คลิปที่เล่นอยู่ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นการพากครั้งแรกจริงๆ ครั้งแรกเลย ถ้าไมค์มันแบตไม่หมดก็คงไม่ได้พากนะครับ อันนี้แล้วก็โอเค เอวาหยิบแล้วก็เซตเหมือนเดิม จากนั้นจะทำอะไรต่อ จากนั้น เหมือนจะลงไหม เหมือนจะลงไหม ไม่ลง จากนั้นเอวาเกรด2ก็ตีเลย อ่ะ เช็คเป็น PG นั่นเอง จากนั้นเช็คเป็น cri ฝั่งคีออสได้ cri นะครับ จากนั้นเข้า turn ฝั่งคีออสครับ จั่วการ์ด1ใบ ก็ทิ้งมือ1ใบ ไหลเป็นคีออสเกรด3จากนั้นเทคของคีออสเกรด2นะครับ เมื่อโดนเกรด3 ride ทับ soul charge 1ทำผลตามการ soul charge ถ้าเป็น trigger ได้จั่ว แต่ถ้าเป็น normal ได้ call การ์ดจาก soul 1ใบนะครับ นี่เป็น trigger ก็คือได้จั่ว1แล้วตัว van ก็จะมีเทค เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรอ จะใช้ไหมใช้ไหมอ่ะ จากนั้นใช้ เทคของ vanguard นะครับ ทิ้งบนมือ1ใบ จากนั้นดูกอง3ใบนะครับ เลือก1ใบ ขึ้นมือ call ลง rear แล้วก็เข้า soul ได้นั่นเอง ก็เลือก ถ้าเราไม่เลือก call ก็เอาเข้า soul ทั้งหมดนะครับ อันนี้ โอเค call 1 soul 1มือ1นั่นเอง ตอนนี้ชื่อต่าง 2 3 4 5 6 ใบ ตอนนี้ชื่อต่าง 6 ใบแล้ว อ่ะจากนั้นใช้ text ของโพนี่ใน soul นะครับ bind ตัวเอง text active เนาะ bind ตัวเองจากนั้นชาร์จ2นะ ตอนนี้ชื่อต่างก็เป็น 7 ใบ เพราะหายออกไป1นะครับ อันนี้1แลก2นั่นเองจากนั้นลงเกวนลู เทคของเกวนลูนะครับเหมือนเดิม เอาตัวมันเข้า soul แล้วเลือก unit 1ตัวเลือก rear guard 1ตัวนะครับบวก 2,000 จากนั้นถ้า soul มีการ์ด7ใบหรือมากกว่า unit ที่เลือกนั้นจะได้รับ text เมื่อตีคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรด1หรือสูงกว่ามาป้องกันได้นั่นเอง ก็เป็นท่ารับของ สาย boost ของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เอามาใช้ในนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นการเข้า soul ฟรีก็เลยเอามาใส่ได้นั่นเอง จากนั้นขอมิคานิอีกตัวหนึ่งจริงๆมิคานิมันจะมี text เตะ rear guard ของคู่แข่งด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็ คู่แข่งไม่มี rear ก็เลยไม่ใช้นั่นเอง แล้วก็มีอีกเทคหนึ่งก็คือเทคเอาไว้ลุกด้วยนั่นเอง เทคจะส่งผลก็ต่อเมื่อมีการ์ดชื่อต่าง 8 ใบนั่นเองใน soul นะครับ โอเค เริ่มเลยมิคานิข้างที่มีเกวนลูตีก่อน 15,000 เท่านั้นเช็คไปไม่มี trigger จากนั้นให้มิคานิอีกข้างหนึ่งตีครับ 13,000 เท่านั้น เช็คเป็น front จากนั้นให้ van ตีจากนั้น text คีออส text คีออสบอกว่าถ้ามีชื่อ การ์ดใน soul แตกต่างกัน 8 ใบขึ้นไป เลือก rear guard 1ตัวบวก 10,000 นั่นเอง หลังจากนั้นเทคของ มิคานิถ้าใน soul มีการ์ดชื่อต่างกัน 8 ใบหรือมากกว่า stand ตัวเอง และหลังจากเมื่อตีเสร็จก็จะเอาเข้า soul เอาตัวเองเข้า soul นั่นเองนะครับ เช็คบอร์ดไม่มีอะไรเลย3ล้วน25 ห้าม1ได้กันมาเป็น 15,000 จากนั้นก็วิ่งเข้า soul ทั้งคู่นะครับตีเสร็จ ที่จับตัวนั้นเข้า soul ก็เพราะว่าเลือกตีว่าวนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้ ฝั่งเอวาใช้ออเดอร์บายมิคานิออกไปนั่นเอง ได้ soul ดีกว่าได้บายให้มันออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ชื่อต่าง 9 ใบใน soul โอเค turn เอวาก็ ride เป็นเอวาเกรด3แล้วก็ติดออเดอร์วิจัยอีกอันนึง ก็ ออเดอร์วิจัยที่จะเอาไว้บายนั่นเองก็ ไม่มีตัวให้บายแต่ก็ได้เทคเปลี่ยนมือไปนะครับจั่ว1ทิ้ง1 ฝั่งเอวาเลือกทิ้ง PG ไป แล้วจากนั้นกดเทคของเอวา ก็ counter blast 1เปิดหัวกองตามจำนวนออเดอร์วิจัยที่อยู่ใน order zone มี3ใบก็คือเปิด3ใบจากนั้นเลือกการ์ด1ใน3ใบนั้นนำขึ้นมือและที่เหลือเรียงไว้ใต้กองนั่นเอง เป็นการดูของเรานะครับไม่ต้องแสดงให้อีกฝ่ายดูนะครับว่าหยิบอะไรขึ้นมือ มีเราคนเดียวที่รู้นะครับ โอเคจากนั้นเลือก1ใบแล้วก็ที่เหลือเรียงและลงไปใต้กอง จากนั้น call Obscurate Obscurate มันจะมี skill เมื่อตีด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนตี จากนั้นให้เอวาตีจากนั้น text ของเอวาอีก text หนึ่ง counter blast 1 soul blast 1จากนั้น call Obscurate จาก บนมือหรือใน deck ลงสนามได้1ใบแล้วก็สับกองนั่นเอง ก็จะเป็น deck ที่ทำ4 wave ได้เนาะแต่กรณีนี้ขาดตัวตีก็เลยเล่นแค่3 wave นั่นเอง และจากนั้น text ของ Obscurate ที่ลงมาด้วยความสามารถของการ์ดนะครับก็จะได้1 cri ด้วยนั่นเองถ้ามีออเดอร์วิจัย3ใบขึ้นไป เช็คบอร์ดไม่มีอะไรเช่นกันเช็คไม่มี จากนั้นให้ Obscurate อีกข้างหนึ่งตีก่อนจากนั้น text ของ Obscurate บอกว่าเมื่อตีถ้ามีออเดอร์ set order วิจัย3ใบขึ้นไป มี set order 3ใบขึ้นไปก็จะ บวกจากเปลี่ยนจากบวก 5,000 เป็นบวก 10,000 แทนก็เทคเดียวกันเลยนะครับมีเหมือนกัน เพราะถ้ามี1ใบหรือ2ใบก็คือจะบวก 5,000 แต่ถ้ามี3ใบก็บวก 10,000 เลยนั่นเอง จากนั้น turn คีออส Persona Ride ครับ จั่วการ์ด1ใบแถวหน้าปัด 10,000 ตอนนี้มีชื่อต่าง 4 5 6 7 8 9 10 10 ชื่อขาด3ชื่อนั่นเอง จากนั้น call เป็นวอสครับ soul charge 1แล้วก็ถ้าเป็น เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่าก็บวก 5,000 นั่นเอง จากนั้นใช้เทคคีออสเหมือนเดิม counter blast 1ทิ้งมือ1ใบ แล้วก็ดูกอง3ใบนั่นเอง1ใบเข้า soul 1ใบขึ้นมือแล้วก็1ใบ call กรณีนี้เราสามารถเอาตัวของเดลิกเข้า soul ไปเลยก็ได้นะครับแต่ ที่เล่นมาเนี่ยก็คืออยากให้รู้ว่าเดลิกก็มี text กด counter blast ได้เหมือนกันเพราะว่า text กด counter blast เนี่ยไม่ได้สนว่า van ต้องเป็น final rush นะครับ final rush ก็คือไว้เปิดปูบอร์ดเฉยๆ ก็เอาไว้ยิงทิ้งได้นะครับอันนี้เป็นกรณีศึกษาเนาะ จริงๆเอาเข้า soul ไปมันจะไม่เสีย blast เลยนะครับ อ่ะ call เป็นมิคานิอีก2ใบนั่นเอง จังหวะนี้จะทำอะไรต่อจะหมดแล้วอ่ะขอเป็นโพนี่ลงมาอีกครั้งหนึ่ง เธอนี้ต้องปิดแล้วหรือเปล่าเพราะไม่งั้นจะกันไม่ไหว โอเคลง PG มาเลยครับเอามา boost เนาะเพราะว่าตอนนี้คีออส ทำ quest จบแล้ว อ่ะจากนั้นให้มิคานิตีก่อนเลยครับ 23,000 รวมเพอนะ ขอ 15,000 เช็คอ้าวเขาตกต่อลงมาเป็นคีเนาะเป็นบวก10,000ให้มิคานิอีกค่าหนึ่งตีขอ 5,000 เท่านั้นจากนั้นเทคของ Obscurate นะครับก็ ถ้า van เป็น เอวาเนาะแล้วมี set order ก็ได้10,000สามารถเสพได้แล้วก็มี shield 10,000 นั่นเองก็เสพไปจากนั้นให้คีออสตี เทคของคีออส ก็ถ้ามีชื่อต่าง8ใบเนาะเลือก1ตัวบวก10,000แต่ถ้ามีชื่อต่าง13ใบหรือมากกว่า ก็เป็นบวกทั้งกระดานแทนนะครับยกเว้นตัว van นะครับอันนี้ ก็เลือก5ตัว ก็เลือกหมดเลยทุกตัวบวก10,000จากนั้นเทคของมิคานินะครับสั่งลุกนั่นเองก็จบ turn ก็วิ่งเข้า soul เหมือนเดิม van ออกที่39เช็คไม่มีอะไรอ๋อเช็คเป็น heal heal ได้1 damage เพิ่มค่านั้นไปเช็คไม่มี trigger จากนั้นให้มิคานิ ข้างที่มีเบนวอสตีก่อนนั่นเอง ไม่กันอีกเช่นเคยมิคานิข้างที่ได้รับ trigger นะครับ21 31 41 51นั่นเองPG เรียบร้อยจบกัน ผ่าน turn แล้วก็ PG ต้องวิ่ง พอตีเสร็จต้องเอาเข้า soul เลยนะครับอันนี้ ที่เข้า turn เอวาก็เป็น Persona Ride กันอีกเช่นเคย มือเหลือ3ใบจะกันยังไงดี อ่ะจากนั้นกดเทคเอวาก่อนอีกเช่นเคยนะครับ ดูกองตามจำนวนออเดอร์วิจัยเนาะ4ใบก็ มีเซตไว้4ใบก็ดู4ใบแล้วก็เลือก1ใบขึ้นมือที่เหลือเรียงไว้ใต้กองนั่นเอง ก็เป็นการ รีด normal unit ที่อยู่ในกองนะครับอันนี้ ขอเพนกวินแล้วก็บอมบอไมอาร์ตไทยของเรานั่นเองนะครับ ก็พร้อมจะบุกแล้ว turn นี้น่าจะต้องปิดแล้วแหละ ให้เพนกวินตีก่อน 20,000 เช็คไม่มีอะไรนะครับจากนั้นให้เอวาตีจากนั้นเทคเอวาเหมือนเดิม counter blast 1 soul blast 1แล้วก็ โดดออฟคูเลตจาก deck หรือมือลงมาได้นะครับถ้าโดดจาก deck ก็สับ deck ด้วยนะครับ หลังจากนั้นออฟคูเลตที่โดดลงมาด้วยความสามารถก็จะมี critical เพิ่มมาอีก1นั่นเองก็เป็นตัวตี2 cri เช็คเป็นคลินะครับ เพราะว่าคีออสปล่อยนั่นเอง ก็พลังให้ข้างเนาะ จากนั้นก็เช็คไม่มี trigger เช็คไป เช็คไป จบเกมกันไปนะครับ ไม่มีฮิวมาช่วยนั่นเอง ก็เข้าสู่ช่วง list deck ของเรากันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นผมเนาะพูดคนเดียวเหมือนเดิม เพราะพากมาทั้งคลิปแล้วก็ต้องพูดคนเดียว ก็ไปที่ตัวของเอวาก่อนเลยนั่นเองนะครับ ก็เป็น deck ตัวเก่ง meta อีก deck หนึ่งของสีเทานั่นเองที่การมาของออเดอร์เนี่ยทำให้ตัว deck จากที่มันเล่นยากมากๆของ 05 เนี่ยทำให้มันเล่นง่ายขึ้น และมันทำให้การที่เอวาจะ หาของมันหาได้ง่ายขึ้น และออฟคูเลตเนี่ย จากที่มันจะมีคิ หลัง turn เพอร์มันก็จะมีคิเร็วขึ้นนั่นเอง มันก็ทำให้ deck เอวาตอนเนี้ยเรียกได้ว่าสมดุลมากๆเลยในอีก แง่หนึ่ง เพราะว่ามีทั้ง ตัวหากล้อง ตัวคืนคอร์สตัวทำ wave ตัวทำ wave มีคีอีก คือมันมีทุกอย่างในตัวของ deck เลยนั่นเอง แต่ต้อง ศึกษาเพื่อ สร้างความเข้าใจของ deck มันอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า deck หนึ่ง deck ของเอวาเนี่ย ถ้าคิดพลาดทุกอย่างอาจจะพลาดหมดเลยนั่นเองนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้แล้วลองศึกษาดูนั่นเอง แล้วก็อีก deck หนึ่งนะครับ เป็นของ deck คีออสนะครับ ก็ deck สีฟ้าที่เล่นกับ soul กันอีกเช่นเคย แต่รอบนี้มาแตกต่างกันตรงที่ ตัวของคีออสเนี่ยกับเล่นกับ unit ที่ต้องชื่อต่าง คราวนี้พอชื่อต่างปุ๊บ มันทำให้เราต้องใส่ทุกอย่างที่เคยออกมาตั้งแต่ ชุด SD จนถึง D-CP05 เนี่ย พยายามใส่เข้ามาชื่อให้มันต่างเยอะๆ อ่ะ แต่ขอเบรกไว้ แต่ถ้าใครมี art ไทยของกุนกุนกุนุราม แล้วก็ตัวของ วันฮอลโลวีนเนี่ย พวกนั้นมันจะนับเป็น 2 ชื่อแล้วมันจะทำให้คีออสเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครมีก็แนะนำให้ใส่เลย มันจะทำให้คีออสมันเก่งขึ้นมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวของ Order Kiosk แต่ถ้าใครมีเยอะเนี่ยแนะนำให้ใส่เยอะเลยนะครับ ผมมีแค่ 2 ใบก็เลยเลือกใส่แค่ 2 ใบ แล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าผมใส่ ตัวของบาโลมาทำไมนะครับ ก็เอาไว้ในกรณีอย่าง ฉุกเฉินหรือ late game เนี่ย เอาบาโลมา ใช้แทนคีออสแบบ มันง่ายกว่าอย่างกรณีอย่างเกมที่เล่นไปเนาะเมคานิผมหมดแล้ว ถ้า turn นั้นผมรอดอ่ะผมต้อง ride เป็นบาโลแล้ว เพราะว่า ผมไม่สามารถเอาเมคานิออกมาตีได้แล้วเนาะเพราะว่า ตัวช่วยดึงออกมาเนี่ยมันตก dam ไปแล้วก็เข้า soul ไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันยังไม่ขึ้นมาเลย การที่ตัว deck มันใส่อย่างละ 1 หรือ 2 ใบเนี่ยมันทำให้ตัวเล่นมันน้อยมากๆนั่นเองนะครับ ต้องเล่นดีๆเลย ก็เป็นประมาณนี้นะครับของคลิปวันนี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอขอบ ก็คลิปวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ชอบไม่ชอบไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม